สิ้นสุดการรอคอยเมื่อคุณประพันธ์ ผดุงเกียรติสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลก ผู้วางกลยุทธ์ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ดันผลประกอบการเติบโตต่อเนื่อง ชนิดไม่แคร์ภาวะเศรษฐกิจซบเซา ล่าสุดจับมือ Thélios บริษัทผลิตแว่นตาให้กับแบรนด์หรูในเครือ LVMH กลุ่มบริษัทแฟชั่น High end ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของแบรนด์หรูหราอย่าง Louis Vuitton และ Dior จัดงาน Givenchy Press Conference at Optic Square เปิดตัวแว่นตาสุดหรู GIVENCHY พร้อมแถลงข่าว อายลิ้งค์ วิชั่น คว้าลิขสิทธิ์นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตา GIVENCHY แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ณ ศูนย์จำหน่ายแว่นตา Optic Square ชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว โดยมีเหล่าเซเลบริตี้ สื่อมวลชน รวมถึงนักแสดงสาวสวยเจ้าแม่แฟชั่น อย่างเมพิชญ์นาฏสาขากร สัมผัสความหรูหราของแว่นตา GIVENCHY ในคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Spring ยี่สิบสอง
อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับวันนี้มีความยินดีอย่างมากนะครับที่มาจัดงานแว่นตาที่ร้าน Optic Square นะครับ วัตถุประสงค์ของวันนี้คือการเปิดตัวแว่นตายี่ห้อนะครับ GIVENCHY นะครับ แบรนด์แฟชั่นระดับหรูจากฝรั่งเศสนะครับ GIVENCHY ครั้งนี้เรามาเปิดที่ Optic Square เป็นที่หมายดีเพราะว่าเป็น GIVENCHY ครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์แว่นตาใหม่นะครับ โดยที่บริษัท ที่เป็นเจ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตอง Moët Hennessy เนี่ยได้ดึงแว่นตาได้ดึงแบรนด์ GIVENCHY กลับมาในมือของเขานะครับแล้วก็ผลิตเองออกแบบเองนะครับแล้วก็จับมือกับบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับในการเปิดตัวแบรนด์ GIVENCHY นะครับแว่นตาครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยนะครับที่ร้าน Optic Square แห่งนี้ครับครับเพราะว่า GIVENCHY ครั้งนี้เนี่ยเป็น GIVENCHY ที่ จัดผลิตและจัดจำหน่ายบริษัท Thélios ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ LVMH หรือ Louis Vuitton Moet Hennessy นะครับ เจ้าของบริษัทแฟชั่นระดับโลกที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งเขามีแบรนด์แฟชั่นต่างๆภายใต้ในมือนอกเหนือจาก Louis Vuitton แล้วก็มีพวก Dior GIVENChy Kenzo นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ GIVENChy เนี่ยกลับมาอยู่ในมือของ LVMH เขาก็ได้ได้เลือกบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการจัดจำหน่ายแว่นตาแบรนด์ในระดับโลกนะครับเป็นการจัดจำหน่ายให้กับ GIVENChy เขา ในประเทศไทย เป็นผู้เดียวเท่านั้นนะครับเราก็ได้เลือกร้าน Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวแห่งนี้นะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ GIVENChy ของเลเชนครั้งนี้เพราะว่าเนื่องจากทางร้าน Optic Square เองเนี่ยสาขาแห่งนี้ก็มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับดูเด่นมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นครับ
ความพิเศษของคอลเลคชันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่เกิดไปนะครับความพิเศษอย่างแรกเลยเนี่ย เป็นคอลเลคชันที่ทางหลุยส์วิตตองเขาผลิตเองออกแบบเองนะครับ พิเศษที่สองคือว่าเขามีดีไซเนอร์ Creative Director คนใหม่ ชื่อแมทธิว วิลเลียมสัน ซึ่งคนนี้เนี่ยทำให้แว่นตา Givenchy เนี่ยนะครับมีความเป็นแฟชั่นนะครับ มีความเป็น ขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้นนะครับดูความเป็นอายุนะครับต่ำขึ้นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าก็สามารถเลือกใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ความอีกสำคัญอันนึงคือว่า คอลเลกชันแรกที่อยู่ภายใต้ของ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ย fitting ต่างๆเนี่ยเขาทำเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี Asian fit เยอะมากสำหรับคนชาวเอเชียหรือคนไทยด้วยกัน
ค่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูแว่นมาหลายอันเลย ก็จริงๆแล้วตอนนี้เมย์จะชอบที่มันเป็นก้านพลาสติกทั้งอันเพราะเมย์รู้สึกมันดูวัยรุ่นดีแล้วก็ชอบสีที่เป็นเรียบๆอาจจะเป็นสีชมพูทั้งอันดำทั้งอันขาวทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยก้านเหล็กๆอาจจะแบบ เอาไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นมาเป็นแนวแบบก้านพลาสติกก็ก็รู้สึกว่าเออใส่แล้วดูวัยรุ่นดีดูสดใสดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบคือกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆก็เลยไม่ค่อยติดว่าแบบเอ้ยอันนี้ไม่เข้ากับเราคือต่อให้ใครบอกไม่เข้าเราก็จะยังจะใส่เราก็จะแต่งตัวให้มันเข้าให้ได้ฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนนะลองกล้าเปลี่ยนตัวเองดูเพราะว่าจริงๆแฟชั่นเดี๋ยวนี้มันมันมันเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเราอย่ายึดติดอะไรเดิมๆมันจะดูเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ถ้าไม่มั่นใจก็มาที่ร้านก็ได้เพราะว่ามีคนแนะนำแล้วมีแว่นให้เลือกหลายอันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โปรโมชั่นวันนี้นะคะก็อย่างที่ทราบนะคะของตัว Givenchy ค่ะ ตอนนี้ก็ครบทุกแบบทุกสไตล์อยู่ที่นี่นะคะโปรโมชั่นก็ซื้อนะคะ ก็ได้รับเลนส์อ่านหนังสือนะคะมูลค่า สามพัน บาทฟรีนะคะ แล้วก็กรอบที่สองหรือว่าเลือกรับเลนส์ progressive ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในวันนี้แล้วก็ร่วมลุ้นรับเอ่อลิปสติกนะคะหนึ่งข้างฟรีค่ะ
คอลเลกชันของ Givenchy ครั้งแรกที่เปิดตัวที่ประเทศไทยครั้งแรกในวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับ ถึงผู้บริโภคด้วยนะครับว่าโอกาสอันเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณจะได้ชมทุกสีทุกรุ่นนะครับของคอลเลกชันครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่สาขาอยู่ที่ Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ที่อื่นอาจจะมีขายนะครับแต่ที่นี่เท่านั้นที่มีครบทุกสีทุกรุ่นโอเคนะครับท่านห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Givenchy ที่อยู่ภายใต้ของบริษัท แอล วี เอ็ม เอช โดยเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเขาเนี่ย จะ fast fashion forward อันที่สองคือว่า ได้ความเป็น fitting เอเชียมากขึ้นนะครับเมื่อกี้คุณนนเมย์เนี่ยหยิบมาดูเนี่ยนะครับแป้นจมูกเขาสูงเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับ อีกครั้งนึงก็คือว่าสามารถลองทุกสีทุกรุ่นได้ที่ร้านนี้เท่านั้นณช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้